นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น สิบ ขออภัยฮะแรม สิบสี่ ค่ำเดือน สี่ ปีเถาะนะครับ วันนี้เป็นวันโกน เหมาะแก่การมงคลสีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียว สีเขียวขี้ม้า สีตองอ่อน สีอับโชคของวันนี้คือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม สีน้ำทะเล สีกรมท่าทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียว หินสีเขียว เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสลาโสโบฤษีสอเสือ หอหีบรอจราวอ่างและหอนกฮูก เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอปตักทอฐานนบโททอพุทธเท่าและนอนเนน เลขมงคลวันนี้เลขห้าเลขหกและเลขสอง Mindset วันนี้ ปราชญ์สอนไว้ว่าเพื่อนที่ดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิด ริษยา เหมือนเกลือดีมีน้อยด้อยราคา ยังดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเล ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ